สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เฮกันทั้งบ้าน คุณป้าถูกรางวัลที่ 1 ผ่านไปแล้วสำหรับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 รางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 386 372 ส่วนรางวัลเลขหน้า 3 ตัวออกหมายเลข 602 และ 964 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออกหมายเลข 798 และ 295 ขณะที่รางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกหมายเลข 38 ทั้งนี้พบว่าในโลกออนไลน์มีรายงานว่าผู้ใช้ Facebook พิมพ์ชนกแก้วกัลยา ได้โพสต์ภาพคนถูกรางวัลที่ 1 โดยระบุว่าดีใจกับคุณป้าก้าวกับน้องน้ำขิงด้วยนะจ๊ะ ถูกรางวัลที่ 1 1 ใบ #บ้านซับแห้งเรามาแล้ว ท่ามกลางชาวโซเชียลที่มาร่วมแสดงความยินดี ขอขอบคุณข่าวจากสยามท็อปิกครับ และเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ